ยินดีต้อนรับนักฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องเดียทิรา นักพากย์เสียงที่ไม่เสถียร แฟนฟิคป๋อจ้าน เรื่องดวงใจองค์รัชทายาทตอนที่5เซียวจิ้นเหยารีบหันหน้าหลบแทบไม่ทัน เขาเกือบจะได้เห็นน้องชายองค์เล็กของหวังหลงเทียนเสียแล้ว แต่ดีที่หลับตาทัน ไม่งั้นคงได้จำติดตาไปอีกนาน คนอะไรไร้ยางอาย นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นองค์รัชทายาทแล้วล่ะก็คงได้เห็นดีกันไปข้าง เมื่อหวังหลงเทียนสังเกตเห็นท่าทางของคนตรงหน้า เขาก็ยกยิ้มด้วยความชอบใจ แกล้งคนอื่นนี่มันสนุกดีจริงๆ ร่างหนาที่เปลือยเปล่าเดินลงไปนอนในอ่างขนาดใหญ่ที่มีน้ำอุ่นๆ ส่วนกาดอย่างเซียวจิ้นเหยาเมื่อเห็นว่าอีกคนเดินเข้าห้องน้ำไปแล้ว ตนก็หันมาเก็บเสื้อผ้าที่หวังหลงเทียนถอดกองเอาไว้ แล้วนำไปไว้ในที่ที่มันควรอยู่ แต่ผ่านไปได้สักครู่เสียงเรียกก็ดังมาจากคนในห้องน้ำ
นี่ มาถูหลังให้หน่อยสิ
เซียวจิ้นเหยาถึงกับตกใจ นี่มันไม่มากไปหน่อยเหรอ เขาไม่ใช่แม่นมนะ ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย แต่ความไม่พอใจทั้งหมดก็ทำได้แค่คิดในใจ ยังไงก็ต้องทำตามคำสั่งของคุณชายรองอยู่ดี เซียวจิ้นเหยาก้าวเท้าเข้ามาในห้องน้ำ เขาเดินอย่างเชื่องช้า และก้าวเดินแบบไม่มั่นใจ หน้าก็ไม่หันไปมองอีกคน จนคนในอ่างนึกรำคาญกับท่าทีประหลาดของอีกฝ่าย
เดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมชักช้าจริง
หวังหลงเทียนตะเบงเสียงดุ ไอ้ห้องน้ำนี่ก็กว้างขวางอย่างกับห้องนอน กว่าเซียวจิ้นเหยาจะก้าวเดินมาถึง ก็ทำให้หวังหลงเทียนฉุนได้เลยล่ะ ร่างหนานอนแช่น้ำ ปลายเท้ายกพาดที่ปากอ่าง ลำตัวก็เอนพิงพนักอ่างด้านหลัง สองแขนเกาะขอบอ่างไว้หลวมๆ เขายื่นฟองน้ำให้เซียวจิ้นเหยา พร้อมกับลุกนั่งเพื่อให้ร่างบางถูหลังให้ เซียวจิ้นเหยารับฟองน้ำไป ท่าทีของเขาแก้ๆกังๆ เหมือนคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี
เอารีบถูเร็วเข้าสิ
หวังหลงเทียนเอ่ยเร่งทำให้เซียวจิ้นเหยาเอื้อมมือไปถูแผ่นหลังแกร่งช้า พระองค์ใช้ให้กาดทำแบบนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าครับ ร่างบางนึกสงสัยเขาจึงได้ถามแบบนั้นออกไป
ก็ไม่นะ เพิ่งจะมีนายนี่แหละที่ฉันให้ถูหลังให้
หวังหลงเทียนทำหน้าระรื่น นั่นทำให้เซียวจิ้นเหยายิ่งนึกหมั่นไส้หลงเทียนมากขึ้น แต่ก็ทำได้แค่เก็บเอาไว้ในใจ อย่าไปขัดใจองค์รัชทายาทเลยจะดีกว่า แล้วเรื่องทำน้ำให้อาบล่ะ ร่างบางถามต่อ
ก็พวกแม่บ้านไงที่ทำ
คนในอ่างตอบกลับ ถ้างั้นทำไมพระองค์ถึงใช้ให้ผมทำ
ก็เพราะนายตบหัวฉันไง ก็บอกไปแล้วว่านายต้องไถ่โทษอะ
หวังหลงเทียนดุใส่ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ที่แท้ทั้งหมดนี้ก็คือการไถ่โทษงั้นสินะ เซียวจิ้นเหยาถูตัวให้หวังหลงเทียนไปเรื่อยๆ แขน หลัง อก บ่า คอ แต่เมื่อหวังหลงเทียนเห็นว่าเซียวจิ้นเหยาทำทุกอย่างไปได้ด้วยดี เขาก็เริ่มจะไม่สนุก จึงคิดที่จะแกล้งอย่างอื่นอีก ฝ่ามือของหวังหลงเทียนตีลงไปบนผิวน้ำด้วยความแรง ทำให้น้ำในอ่างที่มีแต่ฟองสบู่สาดกระเซ็นไปใส่ตัวเซียวจิ้นเหยาจนเลอะไปหมด นี่พระองค์ทำอะไรเนี่ย ผมเปียกหมดแล้วนะ เซียวจิ้นเหยารีบลุกขยับหนีพลางก้มมองเสื้อผ้าตัวเอง
อ๋อ งั้นเหรอ โทษที โทษที
หวังหลงเทียนยิ้มและหัวเราะเบาๆ ทำให้เซียวจิ้นเหยาถึงกับหงุดหงิดขึ้นมา นี่เขากำลังโดนคนในอ่างแกล้งอยู่แน่ๆแต่เขาก็ไม่สนใจและถูตัวให้กับคนเจ้าเล่ห์ต่อไปทำให้หวังหลงเทียนนึกเซ็งขึ้นมาทันทีที่การกระทำของเขาไม่มีผลอะไรต่อคนตรงหน้าเลย แผนการใหม่ผุดเข้ามาในหัวหวังหลงเทียน ถ้าวันนี้ทำให้เซียวจิ้นเหยาโมโหไม่สำเร็จ เขาคงนอนไม่หลับเป็นแน่
ถูตรงนั้นให้หน่อยสิ
ร่างน้ำบิดไหล่เอียงตัวนิดหน่อย เพื่อที่ร่างบางจะได้สะดวกเวลาถูตัวให้เขา ตรงไหนครับ
ก็ด้านข้างเนี่ยไง มันคัน เร็วๆเข้าสิ
เจ้าของเรือนร่างกำยำเอ่ยด้วยความหงุดหงิดและเร่งเร้า พระองค์ก็หันมาสิครับ อย่าเอียงหน้าหนีสิ ผมถูไม่ถึงนะ มือบางยื่นแขนออกไป หวังจะถูตรงจุดนั้นตามที่หวังหลงเทียนบอก
นายก็เอื้อมมาหน่อยสิ นั่นน่ะ ตรงนั้น
เซียวจิ้นเหยาถอนหายใจให้กับความเรื่องมากของอีกคน แต่ก็ยอมทำตามคำสั่งไปอยู่ดี เขาเอื้อมมือไปถูตรงจุดที่อีกคนบอก แต่หวังหลงเทียนก็แกล้งเอนตัวหนี แถมยังแกล้งว่าถูไม่โดนจุดอีก
ไม่ใช่ตรงนั้น เอื้อมมือมาอีกหน่อยได้ไหม
ก็พระองค์เอาแต่เอนหลบหนีแบบนี้มันจะถูโดนไหมล่ะครับ
ฉันไม่ได้หลบนะ นายก็ขยับตัวมาอีกสิ เห็นไหมเนี่ยว่ามันไม่โดนตรงที่คันเนี่ย
หวังหลงเทียนเริ่มจะหงุดหงิดใส่ทำให้เซียวจิ้นเหยาถึงกับหน้านิ่วคิ้วขมวด แต่ก็ยังต้องฝืนทำตามคำสั่งขององค์รัชทายาทจอมเรื่องมากคนนี้ต่อไป เซียวจิ้นเหยาเอนตัวไปเรื่อยๆ เขากำลังเผลอทำตามแผนของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อหวังหลงเทียนเห็นว่าตอนนี้เหมาะแล้ว เขาก็ดึงตัวของร่างเล็กลงไปในอ่างที่เขานั่งแช่อยู่ทันที เซียวจิ้นเหยาหลับตาสนิทเพราะน้ำกระเด็นใส่ใบหน้า ก่อนจะลืมตามาเจอว่าใบหน้าของอีกคนอยู่ใกล้กับใบหน้าของเขามาก และเหตุการณ์นี้ทำให้สายตาของทั้งคู่ประสานกัน พวงแก้มร้อนเผาหัวใจเต้นแรง หูก็แดงกันทั้งสองฝ่าย นี่พระองค์ทำอะไรเนี่ย เมื่อได้สติเซียวจิ้นเหยาก็รีบต่อว่าคนที่อุ้มเขาอยู่ในตอนนี้ทันที
อ้อขอโทษทีนะ ฉันทำนายเปียกอีกแล้วอะ
<laughs> หวังหลงเทียนหัวเราะออกมา เขาชอบใจนักที่ได้เห็นใบหน้าสวยๆของเซียวจิ้นเหยาบึ้งตึงแบบนี้ นี่พระองค์แกล้งผมนี่ เมื่อเห็นรอยยิ้มของหวังหลงเทียน เซียวจิ้นเหยาก็เข้าใจทันทีว่าตนกำลังโดนแกล้ง
อะไรนะ ฉันเปล่าแกล้งนะ ฉันจะไปแกล้งนายทำไมกันล่ะ
แม้ปากจะเอ่ยปฏิเสธ แต่เขากลับหัวเราะออกมาด้วยความพึงพอใจ เหมือนว่ากำลังสนุกที่ได้ทำแบบนี้ เซียวจิ้นเหยาทำหน้ามุ่ย เขามองหวังหลงเทียนที่เอาแต่หัวเราะ พลางพึมพำออกมาเสียงเบา นี่มันแกล้งกันชัด
ๆ แล้วนี่เมื่อไหร่จะลุกล่ะเนี่ย เดี๋ยวองค์ชายน้อยของฉัน ก็ลุกขึ้นมาทิ่มก้นนายหรอก
<laughs> หวังหลงเทียนยื่นใบหน้าเข้าไปกระซิบที่ข้างหูบาง พลางหัวเราะคิกคัก พอได้ยินแบบนั้นเซียวจิ้นเหยาก็ดีดตัวลุกขึ้นแทบไม่ทัน ส่วนหวังหลงเทียนก็เอาแต่หัวเราะไม่หยุด <laughs> ผมขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ <laughs> หวังหลงเทียนเอาแต่หัวเราะไม่หยุด ดูจะสนุกมากกับการได้แกล้งคนอื่น ร่างบางทำได้แค่พยายามใจเย็น ก็เลยค้อมหัวให้คนที่นั่งหัวเราะ แล้วรีบเดินไปแบบไม่รอฟังคำอนุญาต เพราะเขาเริ่มจะหงุดหงิดให้กับคุณชายขี้แกล้งคนนี้ซะแล้ว แต่ถึงกระนั้นหวังหลงเทียนก็ยังไม่พอใจ ในตอนที่เซียวจิ้นเหยาไม่อยู่ เขารีบแต่งตัวให้เสร็จก่อนที่เซียวจิ้นเหยาจะกลับมา และหนีออกนอกวังอีกครั้ง
<laughs> คราวนี้ก็มาดูกัน ว่านายจะทนอยู่ที่นี่ได้อีกสักกี่น้ำ กล้าดียังไงมาทำให้ฉันต้องโดนพ่อดุ ฉันไม่เอานายไว้หรอกนะ เสี่ยวจิ้นเหยา
พูดจบร่างสูงก็กระโดดปีนกำแพงหลังวังออกไป เวลา 23:45 นาทีหวังหลงเทียนขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจมายังผับที่เขามักจะไปดื่มอยู่บ่อยๆ ในช่วงค่ำคืนที่มีชีวิตชีวา และเสียงเพลงดังกระหึ่มจากภายในผับนั้น กำลังดึงดูดผู้คนให้หลั่งไหลเข้ามา ขณะที่ร่างสูงจอดรถมอเตอร์ไซค์และกำลังเดินเข้าไปในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแสงสีและเสียงหัวเราะ เขามีความรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ หวังหลงเทียนชะงัก หยุดเดินและหันมองไปรอบๆ สายตาของเขาไล่ไปตามมุมต่างๆของลานจอดรถและทางเข้าผับ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรที่น่าสงสัย คนที่เขาเห็นมีแค่กลุ่มคนที่พูดคุยกันเสียงดัง และกำลังเดินเข้าออกจากผับ เขาไม่สามารถเช็คความรู้สึกแปลกๆที่ราวกับว่ามีเงาคอยตามติดเขาอยู่ทุกฝีก้าวได้ หรือว่าเราจะคิดมากไปเอง หวังหลงเทียนบ่นก่อนจะตัดสินใจเดินต่อเข้าไปในผับ โดยพยายามลืมเลือนความรู้สึกแปลกประหลาดนี้ เพื่อสนุกกับการสังสรรค์ในค่ำคืนนี้ เซียวจิ้นเหยากลับมาที่ห้องนอนขององค์รัชทายาทแต่ดันไม่เจอหวังหลงเทียนในห้องนอนที่กว้างขวางนี้ เขาหายไปแล้ว องค์รัชทายาทพะยะค่ะ เซียวจิ้นเหยาเดินตามหาทุกซอกมุมในห้อง แต่ก็ไม่เจอ เขาออกมาตามหารอบๆด้านนอกอยู่สักพัก แต่ก็ไม่เจออีกเช่นกัน องค์รัชทายาทหายไปไหน หรือว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับพระองค์ พูดจบเซียวจิ้นเหยาก็วิ่งตามหาองค์รัชทายาทไปซะทั่ววัง แต่ก็ยังไม่เจอสักที เขาหยุดวิ่งและยืนหอบเหนื่อยอยู่ทางด้านหลังวัง ถ้าเราหาคุณชายรองไม่เจอ ต้องเป็นเรื่องแน่ๆ แต่นี่มันในวังนะ ใครจะกล้ามาทำอะไรคุณชายรองได้วะ เซียวจิ้นเหยาหยุดคิดทบทวนความเป็นไปได้อยู่สักพัก และมองไปทางกำแพงรั้ววัง ที่เขาเห็นว่าหวังหลงเทียนเคยปีนเข้ามาเมื่อช่วงหัวค่ำ หรือว่าจะหนีออกไปข้างนอกอีกแล้ว เซียวจิ้นเหยาหายใจเหนื่อยพร้อมกับความรู้สึกหงุดหงิด ที่องค์รัชทายาทกำลังจะสร้างปัญหาให้เขาต้องวุ่นวาย นาฬิกากำลังเดินไปเรื่อยๆ ร่างสูงโปร่งเองก็เดินวนไปวนมาไม่ต่างจากเข็มของนาฬิกา ใจร้อนรนและจดจ่อเพื่อรอหวังหลงเทียนอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับจุดที่เขาเห็นว่าร่างสูงปีนกำแพงเมื่อครั้งก่อน หากเคยปีนตรงจุดนั้นแล้ว เซียวจิ้นเหยาคิดว่าหวังหลงเทียนก็คงต้องปีนกลับมายังจุดเดิมอีกแน่นอน ทางด้านหวังหลงเทียน เขากำลังนั่งดื่มอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ดื่มไปได้สัก 2-3 แก้วแล้ว แต่จู่ๆเขาก็นึกขำที่แกล้งเซียวจิ้นเหยาได้ <laughs> ป่านนี้คงจะหาฉันจนทั่ววังแน่เลย หวังหลงเทียนยกยิ้มอย่างชอบใจ เขาสนุกกับการที่ได้แกล้งการ์ดของตัวเองนัก การหลายๆคนที่ผ่านมาก็เจอมาไม่ใช่น้อย ใช่ว่าจะมีแค่เซียวจิ้นเหยาที่เจออะไรแบบนี้ การที่หวังหลงเทียนทำแบบนี้ เพราะจะได้เปลี่ยนการ์ดไปเรื่อยๆ การ์ดแต่ละคนจึงปรับตัวไม่ทัน เพราะมักจะตัดสินใจลาออกไปสักก่อน มันทำให้หวังหลงเทียนสนุกกับการฉีกกรอบของตัวเองทิ้งไปซะเหลือเกิน เขาไม่ชอบอยู่ในกรอบที่พ่อวางไว้ให้ แต่มันเลี่ยงไม่ได้เลยต้องทำ แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาแอบทำได้ ในยามที่อยากเป็นตัวของตัวเอง กาแต่ละคนจะได้รับคำสั่งให้รายงานความประพฤติขององค์รัชทายาทให้ฝ่าบาทและเสด็จย่าได้ทรงทราบ หวังหลงเทียนจึงชอบแกล้งกาดทุกคนให้อยู่ไม่ได้จนต้องลาออกไป นั่นก็เพราะว่าหวังหลงเทียนไม่ชอบที่จะให้ใครมาคอยจับตามองและต้องคอยรายงาน เหมือนกับว่าเขาเป็นนักโทษที่ไปทำความผิดอะไรมา